สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดาร์คินะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Flyff Universe กันนะครับ ก็จากที่ได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับว่าช่วยแนะนำวิธีการหาเงินในเกม Flyff ให้หน่อย เพราะว่าไม่มีเงินจะใช้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปวิธีการหาเงินในแบบของผมนะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า ในเกม Flyff Universe เนี่ยที่ผมเล่นมาจนเนี่ยร้อยหกหกผมยังไม่เคยเติมเงินเพื่อเอาเงินมาใช้หรือเอาเงินมาซื้อของในเกมเลยนะฮะ คือผมเคยเติมแหละช่วงแรกช่วงที่มันเปิดใหม่ๆเลยอะแล้วมันก็จะมีโปรเติมเงิน ซึ่งผมเติมแบบ test ระบบเฉยๆอะเออ แล้วก็ไม่ได้ซื้อของอะไรที่เอามาขายเป็นเงินในเกมนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าของที่ผมมีนะ อ่ะของที่ผมมีผมมีอะไรบ้าง ผมมีชุดเซต นะครับ ชุดเซตร้อยร้อยร้อย ร้อยสามห้าเออผมยังไม่ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าร้อยสามห้าที่มี Attack บวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเซตหูแชมเปี้ยนนะครับ เซตประดับแชมเปี้ยนเนี่ย ก็ครบเซตแต่ว่าแบบไม่ได้บวกนะ มีนอติลุสนะครับ อันนี้คือขวานนอติลุสซึ่งผมไปตีแหกมานะ จริงๆมันเคยบวกสี่ <laughs> นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งผมใส่เป็น Bloody Sword นะครับ เพื่อจะเอา lifesteal นะครับ ก็ผมมองว่าตัวผมเนี่ยมันก็กลางๆนะครับ ไม่ได้เก่งมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าผมเล่น แบบไม่ได้เติมเลย ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งจะมาเล่น Flyff เนี่ย แล้วถามว่ามันต้องเติมไหม ผมแนะนำว่ามันไม่ต้องเติมครับเกมนี้ เราเล่นไปเรื่อยๆได้แล้วเราก็เนี่ย ผมเล่นจนร้อยหกสิบหกผมก็มีของประมาณเนี่ย ซึ่งผมตีของแตกไปเยอะมากนะครับ เออ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ยิ่งถ้าใครเล่นเซิร์ฟหลัก อ่า ที่เป็นเซิร์ฟใหญ่ๆ อย่างเช่นลาวูฟนะ เออ คนไทยจะอยู่ลาวูฟเนาะ แต่จริงๆ คนเอเชียอยู่ลาวูฟเยอะมากนะครับ อ่า จะเยอะกว่าเมียแบบเยอะ คือผมเล่นเซิร์ฟเมียนะ เมียเนี่ยมี ถ้าที่ผมสังเกตนะ ผมว่าประชากรเขาจะมีน้อยกว่าลาวูฟประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ คือลาวูฟเนี่ยคนเยอะ เดี๋ยวผมอาจจะเข้าเซิร์ฟลาวูฟให้ดูนะฮะ ซึ่งใครเล่นเซิร์ฟลาวูฟเนี่ย มันจะสบายกว่า ผมแนะนำว่าให้ไปเล่นเซิร์ฟลาวูฟนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงวิธีการหาเงินนะครับ หาเงินเลยนะ ผมต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกของเกม Flyff เนี่ย ไม่ว่าอาชีพอะไรนะครับ เราจำเป็นต้องใช้เงินซื้อยานะครับ อย่างเล่นเบสเนี่ย ก็จะต้องซื้อพวก food อะพวกอาหารนะครับ มากินเพื่อเพิ่ม เอส พี เนาะ อ่า แต่แม้ว่าเราจะมีลิงนะครับ มาช่วย แต่ว่าบางทีมันก็ต้องซื้อนะครับ หรือว่าถ้าเราไปเล่นพวกสาย Magical อะครับ อย่างเช่น Psychic หรือว่าจะเล่นเป็น Elemental เนี่ย พวกเนี้ยล้วนแต่ต้องใช้เงินในการซื้อขวด เอ็ม พี กันทั้งนั้น ขวด เอ็ม พี หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งช่วงแรกๆอ่ะ ไม่วายยังไงต้องใช้เงินนะครับ หมายถึงว่าเราไปฟาร์มขยะมาเนี่ย ยังไงซะเราก็ต้องเอาขยะที่เราขายได้เนี่ยไปซื้อยา ดังนั้นช่วงแรกเลยนะ เอาช่วงสักประมาณ ก่อน เก้าสิบ อ่ะ เราจะใช้ชีวิตในเกมเนี่ยลำบากมาก มีเงินเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องเอามาซื้อยา อาจจะได้เก็บนิดหน่อยครับ แล้วก็เอามาอัปเกรดเกียร์ต่างๆ ซื้ออาวุธ ซื้อชุด ซื้ออะไรนะครับ มันก็หมดแล้ว ดังนั้นคนที่ยังไม่ถึงร้อยเนี่ย เน้นว่ายังไม่ถึงร้อยนะ อาจจะมีเงินเก็บน้อยหน่อยนะครับ แต่พอเราขึ้น อ่า สักร้อยยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ อันนี้เริ่มสบายแล้ว เราเริ่มที่จะฟาร์มขยะแล้วขยะมันจะมีมูลค่าค่อนข้างเยอะ ผม drop อะไรมาบ้างไหมเนี่ย ไม่มี <laughs> นะครับ ผมเอาไปขายหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าผมซื้อคืนได้ไหม มันหมดเวลายังไง หมดเวลาแล้วนะครับ มันคือมันเคย buy back ได้นะ ถ้าเรามี อ่า มี มี มีระยะเวลาคงเหลืออยู่ คือถ้าเรา ถ้าเราฟาร์มไปนะครับ หลังเราร้อย ผมมองว่าสักร้อยยี่สิบเนี่ย มันจะมาเป็นช่วงที่ดีนะครับ ช่วงที่เราสามารถปิดมอนได้ไว ช่วงที่เรา drop ของแล้วของมันมีมูลค่าต่อชิ้นเนี่ย มันค่อนข้างแพงนะครับ อย่างเช่น แค่ชุดเนี่ยก็หลักแสนแล้ว อย่าง map ใหม่ที่เราไปเก็บเวลกันเนี่ย ชุดก็หลักแสนแล้วนะฮะ ถ้าเป็นอาวุธนี้ก็คือ สามสี่ แสนนะ คือขายของรอบนึงอ่ะ มันได้เป็นสิบล้านนะฮะ เออ มันก็เลยจะได้เงินไวนะครับ ก็ถ้าถามว่าวิธีหาเงินโดยปกติเลยก็คือไปฟาร์มของนั่นแหละ ได้อะไรมาก็เอามาขายนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีของมีค่าบางอย่างที่เพื่อนๆสามารถตั้งร้านได้ นอกจากพวกชุดอาวุธนะ ชุดอาวุธขายร้านนะครับ มันจะมีชุดเซตมา drop บ้าง แต่ผมเชื่อว่ามันขายออกยากนะครับ ไม่ต้องไปดองมันหรอกนะ อ่า ก็ผมข้ามชุดเซตไป ชุดเซตมันแล้วแต่ดวงไง เออ แต่สิ่งที่เราจะขายได้ก็คือพวกการ์ดครับ อย่างไอ้ร้านเนี่ย เนี่ย การ์ด สี่เปอร์เซ็นต์ จะขายได้นะครับ ซึ่งการ์ด สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมี drop ทั่วไปเลยนะ ตั้งแต่เราเลเวล หกสิบ ขึ้นไปมันก็ drop แล้วนะครับ การ์ด สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ของแพงสุดน่าจะเป็น อ่า Writing นะครับ Writing เนี่ย มันจะเป็นเพิ่ม Attack สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดนี้ค่อนข้างที่จะขายได้หลากหลายอาชีพ เพราะทุกอาชีพแทบจะใช้ไอตัว Writing หมดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัว อ่า Volcano นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม เอส พี นะ อันเนี้ยก็จะเป็นของที่มีราคารองลงมา นอกนั้นเนี่ย พวก Earth Change เนี่ย พวกเนี้ยมันเพิ่ม Defense ไง อ่า ยิ่งการ์ดอย่างอื่นเพิ่มเลือดเพิ่ม เอฟ พี เนี่ย พวกเนี้ยมันไม่ค่อยขายได้นะครับ ราคาไม่ค่อยดี ดังนั้นใครได้ Writing เนี่ย อันเนี้ยก็ยังสามารถเอามาขายได้อยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บการ์ดขายนะ ยิ่งเป็นการ์ด สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค แต่ว่าถ้าได้การ์ด สามเปอร์เซ็นต์ เราควรเก็บไหมนะครับ นี่การ์ด สามเปอร์เซ็นต์ หน้าตาแบบนี้นะครับ ควรเก็บนะ เพราะว่าการ์ด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจะเอามาทำลายทิ้ง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะสามารถเอาไปรวมเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อ่ะ ผมทำให้ดูเลยแล้วกัน นี่ อ้าว ไม่ใช่ อ่า ต้องไปที่ card master นะครับ ถึงจะสามารถรวมการ์ดได้ คือการ์ดมันรวมได้จากสามเนี่ยทำเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ผมอาจจะเอาสัก อ่า สองร้อยแล้วกัน <laughs> มันน่าจะมีโอกาสติดอยู่บ้าง สองร้อย โอเค มาดูนี่จะติด สี่เปอร์เซ็นต์ สักกี่ใบนะครับ ป๊าบ ไอ้ ไอ้ยะ มันติดห้าใบเลยเนี่ย นี่ผมดวงดีนะเนี่ย เนี่ย ผมเอาการ์ด สามเปอร์เซ็นต์ มาทำเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ขายประมาณ สิบ ล้านนะ เนี่ยก็ได้มาห้าใบแล้วนะครับ ดังนั้น เอ่อ อย่างที่สองที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือไปสะสมการ์ดที่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็ทำเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็จริงๆ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาไปรวมเป็น แบบ เดี๋ยวนะ สี่เปอร์เซ็นต์ เอาไปรวมเป็นการ์ด อีก อีกแบบหนึ่งคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ใช่ป่าวะ <laughs> เออ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ มันก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ มันประมาณ ห้าสิบ ล้านใช่ไหม เอ้ย ห้าร้อย ล้านใช่ไหม อ่า ถ้าเป็นการ์ดสายฟ้านะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า แต่ว่าพอเราเอาไปขึ้น อ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะไม่ต้องใช้กันแตกนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหายนะ เออ อันนี้ก็เป็นวิธีในการหาเงินนะครับ แบบที่สองนะ ส่วนแบบที่สามนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปเก็บ อ่า พวกวัตถุดิบในการตีบวกนะครับ ก็อย่างเช่นการ์ดธาตุครับ เนี่ย อย่างไอ้ torch card เนี่ยนะครับ พวก flame card เนี่ย พวกเนี้ยมันเป็นการ์ดธาตุนะครับ ที่ อ่า ธาตุหนึ่งเนี่ยมันจะมีแบบบวกหนึ่งถึงบวกห้า และก็มีบวกหกถึงบวกสิบนะ อ่า อย่าง การ์ดน้ำผมเนี่ยก็จะมีบวกหนึ่งถึงบวกห้า บวกหกถึงบวกสิบ พวกเนี้ยขายได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟเมียที่ผมอยู่เนี่ย มันจะขายไปแล้วประมาณแสนหนึ่งนะครับ พวกเนี้ย drop จากมอนทั่วไปเลยนะครับ ตั้งแต่มอนเลเวลยี่สิบขึ้นไปอ่ะ มัน drop หมดนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็เอามาขายได้ เพราะว่าคนบางคนเนี่ย คือยิ่ง map ใหม่มาเนี่ย บางคนเขาสร้างอาวุธขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ต้องใช้ใบตีบวกธาตุนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก พวก dice ต่างๆนะครับ พวกลูกเต๋าเนี่ยนะครับ จะเป็นเต๋าบวกหนึ่งถึงบวกห้า บวกหกถึงบวกสิบ หรือว่าบวก อ่า เครื่องประดับแบบเนี้ยฮะ สีเขียวเนี่ย dice แปดเนี่ย บวกเครื่องประดับ อันนี้ก็ขายได้นะครับ จริงๆมันจะมี dice อ่า สิบกับสิบสอง ที่ drop ใน dungeon ด้วยนะฮะ ไอ้พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกวิธีในการหา ซึ่งมัน drop ทั่วไปนะ เออ ยิ่งถ้าเป็น dice สิบกับสิบ สิบสองเนี่ย มันจะ drop ใน dungeon นะครับ dungeon เมืองฟาริสนี่ก็ drop แล้วนะ เออ เพราะมันเงื่อนไขมันคือ drop ใน dungeon นะครับ อ่า ก็อันนี้จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถไปหาตังค์ได้โดยที่เราแบบฟาร์มเฉยๆอ่ะ ซึ่ง จากข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อหนึ่งคือฟาร์มไอเทมทั่วไปเนาะข้อสองก็คือฟาร์มการ์ดที่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ข้อสามก็คือไอ้พวกวัตถุดิบในการตีบวกพวกเนี้ยมันได้มาจากการฟาร์มมอนทั่วไปเลยนะนี่ยังไม่พูดถึงบอสเลยนะฮะดังนั้น GameFi เนี่ยมันเป็นเกมที่อยู่ง่ายมากก็คือเราเก็บเวลทั่วไปแล้วก็สามารถเอาของพวกนี้มาขายได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่สี่ที่จะแนะนำก็คือเก็บกล่องม่วงๆนะครับนี่ไอ้พวกไอเทมพวกเนี้ยมันจะเป็นของกล่องม่วงอ่ะผมโยนลงพื้นนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่าหลายคนน่าจะเคยเห็นแหละกล่องม่วงนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยจะเป็นไอเทมทั่วไปนะครับที่มันสามารถเอาไปขายนะครับเป็นของ quest นะถ้าเราเห็นคนตั้งเนี่ยเขาจะตั้งร้านที่ชื่อว่า คิว ไอ คิว ไอ พวกนี้จะเป็น quest item นะครับอ่าซึ่งหลายๆอย่างมันจะมีราคานะครับยกตัวอย่างอันนี้ไอ้ฟันปลาเนี่ย ฟันปลามันจะ drop จาก dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่ง อ่าอันเนี้ยมันจะเป็นใบที่เอาไว้สร้างตั๋วเข้า dungeon นะครับซึ่งเซิร์ฟเมียเนี่ยจะมีคนขายตั้งแต่ แปดหมื่น นะครับจนไปถึง สองแสน นะชิ้นหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ drop เหมือนกล่องม่วงทั่วไปอ่ะเพียงแต่ว่าไอ้มอนอย่างไอ้ตัวปลา ที่มันอยู่ในดันเนี่ยไม่ค่อยมีใครไปตีมันนะฮะเพราะว่ามันเป็นมอนที่อ่อนที่สุดในดันนะคนที่ไปตีก็คือคนที่แบบตั้งใจจะไปฟาร์มอ่ะเอออันเนี้ยมันก็เลยมีมีมูลค่าที่สูงนะครับอ่าเดี๋ยวผมหาร้านก่อนมีใครขายไหมเซิร์ฟผม มีไหมนอไม่มีช่างมันนะครับแต่ผมจะบอกว่ากล่องม่วงหลายๆอันเนี่ยค่อนข้างมีราคาเดี๋ยวผมไปหาอันอื่นด้วยดีกว่าเดี๋ยวผมต้องดูคนตั้งตั้งชื่อร้านนะครับว่า คิว ไอ คิว ไอ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะบางคนเขาก็ขายของ quest รวมๆกันมาก็มีนะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งหาสักสักครู่หนึ่ง จริงๆเกมนี้มีระบบ search นะครับนี่ระบบนี้นะแต่ผม ไม่ค่อย search นะครับเพราะผมขี้เกียจวิ่งหาผม สุ่มๆร้านเอา มีใครขายไหมอ่ะอย่างเงี้ยเขาขายของ quest เนี่ยสามแสนห้าสามแสนสามแสนอย่างเงี้ยฮะคือเซิร์ฟผมค่อนข้างที่จะ เงินเงินจะแข็งตัวกว่าลาวบูฟนะครับคือ แข็งตัวด้วยแล้วของขายแพงด้วยนะมันก็เลย double double <laughs> เออ คือคนมันเล่นน้อยกว่าแต่ว่า demand ในการอยากได้ของก็มีเยอะกว่าแปลกใจเหมือนกันทำไมเป็นทรงนี้นะฮะอ่าอย่างเนี้ยฟันปลาไอปีกผีเสื้อเนี่ยราคาก็จะประมาณอย่างนี้นะฮะเออซึ่ง เนี่ยของ quest พวกนี้มันมันมีราคานะครับ ก็ใครที่เก็บเลเวลนะยิ่งเซิร์ฟลาวูฟที่คนเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าของ quest เก็บไว้หน่อยนะครับมันขายมีราคาเนี่ยอันนี้คือของ quest ทั่วไปอันละเจ็ดหมื่นนะเซิร์ฟผมขายอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยแม้แต่ไอกระดองปูเนี่ยนะครับก็ขาย เจ็ดหมื่น นะเนี่ย เออมีราคาหมดนะครับ ก็สะสมแล้วก็มาขาย อันนี้คืออย่างที่สี่ที่จะแนะนำนะครับ อย่างที่ห้านะครับ ก็คือนี่แร่ นะครับ แร่เนี่ย จริงๆให้ผมแนะนำว่าควรจะไปหาตั้งแต่ตอนเลเวลเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าสัก เปลี่ยนคลาสสองอ่ะ เราจะตีแรงและ เราจะตีตัวแร่เนี่ยแรงมาก แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีก็คืออันนี้ครับที่ดูดแร่ นะครับ ที่ดูดแร่เนี่ย จริงๆเนี่ยมันจะมีหลายหลายระดับใช่ไหมครับ มี มีน่าจะสี่แบบนะ แต่ว่าแต่ละแบบเนี่ยความต่างก็คือว่า ยิ่งระดับ อันห้าล้านเนี่ยอันสูงสุดเนี่ยมันจะดูดแร่ได้หนึ่งครั้งเนี่ยก็คือมันจะได้ อ่าแร่หนึ่งร้อยชิ้นนะครับอ่าแล้วก็มีราคาลดหย่อนลงมา ผมแนะนำว่าถ้าเพิ่งเล่นเกมนี้เลย ให้เก็บเงินนะครับ ให้มีห้าล้าน คือเพื่อนๆจะเอาเงินไปซื้ออะไรก็ช่างอ่ะ ซื้อของใช้ซื้อชุดซื้ออาวุธ แต่ต้องมีเงินซื้อไอเนี่ยราคาห้าล้านเนี่ยซื้อมาให้ได้นะครับ พอซื้อเสร็จเอาเต๋าสีเขียวมาตีให้มันบวกห้าให้ติดนะครับ จริงๆ ต้องอธิบายก่อนว่า บวกศูนย์เนี่ยมันก็จะสามารถดูดแร่ได้หนึ่งร้อยชิ้นอยู่แล้ว ก็คือระดับสูงสุดนะครับ ถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยมันจะได้ไม่ถึงร้อยนะครับหนึ่งร้อยชิ้น เวลาเราไปตีมอนแร่เนี่ยมันตายมันจะ drop แร่แน่ๆเนี่ยหนึ่งร้อยชิ้น แต่ว่าการตีบวกมันจะทำให้อัดความเร็วในการดูดเนี่ยมันสูงยิ่งขึ้นครับ คือถ้าใครไม่ไม่ตีบวกเนี่ยมันจะดูด มันจะดูดช้ามากนะครับ ดูดหนึ่งตัวเนี่ยมันน่าจะตกประมาณสองนาทีอ่าแต่ว่าถ้าใครตีไอ้ดูดแร่บวกห้าได้เนี่ยมันจะ เกือบเกือบนาทีนึงอ่ะ มันทำให้เราสามารถฟาร์มอ่ามอนมอน มอนที่มันเป็นแร่เนี่ยได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ก็แนะนำเลย ทีเนี้ยถามว่าอ่าแร่มันทำไมมันมีอะไรกับเกมนี้นะครับ คือ ปัจจุบันเนี่ย patch เนี่ย จริงๆตั้งแต่ Flyff Universe แล้วนะครับ ตั้งแต่ patch แรกๆเลย การตีบวกเนี่ยมันต้องการใช้แร่ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสวมใส่หรือว่าเป็นอาวุธเนี่ยมันจะใช้แร่ กันแตกต่างหลายประเภทนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันจะมีแร่ทั้งหมดเนี่ยสี่แบบนะครับ เออแล้วก็แต่ละแบบเนี่ย มันอยู่ที่ความต้องการของตลาดอ่ะบางทีราคา บางอันก็แพงในช่วงนั้น บางอันก็ถูกในช่วงนั้นนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะพูดง่ายๆก็คือ บางคนเนี่ยเขาจะเจาะจงไปดูดแร่ ประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับ แต่บางคนเนี่ยดูดแม่งหมดทุกตัว เออ แล้วก็เอามาสะสม ซึ่งมันขายแล้วมันมีราคามากนะครับหนึ่งชิ้นเนี่ยมันตก บางเซิร์ฟนะ อย่างเซิร์ฟผมเนี่ยจะขายกันประมาณ อ่าหกพันถึง หมื่นหมื่นห้าเออ ในในบางเวลานะ แปดพันถึงหมื่นห้าก็คือหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ย เราไปตีมอนแร่หนึ่งตัวเนี่ย โอ้มันได้ประมาณ มีหกแสนน่ะมีหกแสนถ้าช่วงขายหมื่นห้านี่ก็มีล้านกว่า คือค่ามอนตัวหนึ่งอ่ะได้เงินล้านหนึ่งอ่ะเออถือว่าเป็นการหาเงินที่ผมว่าเกือบจะเร็วที่สุดแล้วนะ ถ้าเราไม่ไปตีมอนหาของแร่ เออตีตีบอสหาของแร่ผมว่าอันเนี้ยคืออะไรที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่เพิ่งหกสิบนะ แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะ หาของดีๆใส่ ผมแนะนำให้ไปดูดแร่นะครับ เราจะสามารถเก็บเงินได้ไวกว่าการไปฟาร์มเยอะเลยนะครับ เพราะว่าการไปฟาร์มแล้วผมบอกว่ามันจะได้เงินก็คือเราอาจจะต้องเลเวลร้อยยี่สิบก่อนถึงจะได้เงิน แบบสมน้ำสมเนื้อเนี่ย บางคนเขาอาจจะรอไม่ไหวนะครับ สักหกสิบเนี่ยไปดูดแร่นะครับ อ่าแต่ต้องแจ้งอย่างนี้ว่าเซิร์ฟลาวูฟคนจะเยอะกว่าเซิร์ฟเมียเยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ เดี๋ยวผมอาจจะเข้าเซิร์ฟลาวูฟให้ดู <laughs> เออเออเดี๋ยวเข้าให้ดูก่อนดีกว่าว่ามันคนมันเยอะยังไง อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันเซิร์ฟลาวูฟแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูว่าเซิร์ฟมันคนต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือเซิร์ฟเมียนะ อ่าให้ดูให้ดูของผมเป็นเซิร์ฟรอง อ่า เซิร์ฟรอง เดี๋ยวให้ดูว่าเซิร์ฟตัวท็อปเป็นยังไง อ่ะภาพตัด แตนแตนผมมาอยู่ในเซิร์ฟลาวูฟนะครับ ตรงเนี้ยอาจจะดูคนน้อยนะ อันนี้คือวงกลมทางขวานะครับ <laughs> สังเกตดู คือแค่ตรงเนี้ยเริ่มต้นเนี่ย คนก็เยอะแล้วนะครับ เออ อ่ะวิ่งไปหน่อย วิ่งไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกลางๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมถ้าเจอร้านแรกเนี่ย ผมอาจจะหยุดเปิดให้เพื่อนๆดูสังเกตนะครับ นี่ระหว่างทางเดินนะ คนนี้อย่างเยอะนะครับ นี่ผมซูมเอานะครับ แล้วก็สังเกตดูร้านค้านะครับ <laughs> คนเยอะมากนะ อ่า คือผมต้องบอกเลยนะ ผมเคยเห็น เซิร์ฟเถื่อนหลายๆหลายๆเกมเนี่ย คนมักจะเยอะกว่าเซิร์ฟจริงนะครับ แต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟไหนก็ไม่มีทางคนเข้าเท่าเซิร์ฟจริงเซิร์ฟนี้นะครับ เกมนี้นะฮะ อ่าผมไปดูที่ขายแร่กัน คนขายแร่ขายกันเท่าไหร่วะ อันนี้เซิร์ฟลาบูมนะครับ จะคนละเซิร์ฟกับอันเมื่อกี้นี้นะฮะ นี่คนขาย สิบสี่เค นะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ สุ่มสุ่มร้านเนี่ย สิบห้าเค นะครับ พูดง่ายๆว่า แร่หนึ่งกองเนี่ย มีล้านอ่ะ เออ เพื่อนๆเนี่ย ซื้อไอ้ที่ดูดราคา ห้าล้านบาทแบบไม่ต้องตีบวกก็ได้นะ แล้วก็ไปดูดแร่หนึ่งดอกอ่ะ หนึ่งครั้งอ่ะ เออ ได้ล้านหนึ่งอ่ะ ดูดห้าครั้งคืนทุนนะครับ ต่อจากนั้นก็คือกำไรล้วนๆนะ อ่า นี่คือเซิร์ฟลาบูฟนะครับ เซิร์ฟที่ ผมไม่มั่นใจว่าเยอะที่สุดในเกมไฟล์หรือเปล่านะ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์ฝั่งเอเชียเยอะสุด คือผมแค่จะพูดว่าเราจะไม่รวมยุโรปนะครับ อ่า ฝั่งยุโรปคนน่าจะ น่าจะเยอะหรือหรือน้อยกว่าผมไม่มั่นใจเพราะผมไม่เคยเข้าไปเซิร์ฟฝั่งยุโรปนะครับแต่ดูจากราคาของนี้ โอ้โหแร่เขา ค่อนข้าง ค่อนข้างราคาดีนะฮะ เออ คือ ถ้าใครไม่มีอะไรจะทำอ่ะผมแนะนำว่าให้ไปดูดแร่นะครับผมสังเกตบางร้านเนี่ย เขาขายแร่จนหมดแล้วนะเหลือแต่ของอย่างอื่นนะครับเพราะว่าเขาตั้งชื่อว่าตั้งชื่อร้านเขาว่าเป็นแร่ไงแล้วก็เอ่อ หลายๆคนเนี่ยขายจนหมดแล้วนะฮะ เออ แล้วก็เออเซิร์ฟลาวูฟเนี่ยสิ่งที่จะขายได้อีกอย่างนึงคือพวกอาวุธนะครับอย่างเช่นอาวุธที่เป็นระดับหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็ขายได้นะครับเพราะว่าคนเขาจะเอาไปถลุงเพชรนะฮะ เออ ก็ชิ้นหนึ่งก็แล้วแต่ราคานะครับอย่างของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็ขายได้นะครับ สี่ห้า ล้านเลยนะ เออ เนี่ยพอได้เป็นเพชรมาเขาก็จะเอาเพชรไปขายบางคนเขา โชคไม่ค่อยดีไงก็เลยแบบเน้น เอาอาวุธมาขายเลยนะครับอ่าแต่ของ quest กล่องม่วงเนี่ยเขาอาจจะถูกหน่อยนะฮะเนี่ย เพราะว่าคนน่าจะไปฟาร์มเยอะ คือต้องบอกว่าแม้คนจะเยอะแต่ถ้าคนฟาร์มเยอะเนี่ย demand มันก็มากกว่า supply ก็เลยราคาไม่ได้แพงมากเหมือนเมียนะครับเมียเนี่ย หลายๆคนเอาเงินแก้ปัญหานะครับก็คือจะเน้น เน้นรอซื้ออย่างเดียวอ่ะไม่ ส่วนน้อยที่จะไปฟาร์มนะครับ อ่าดังนั้นก็จะเกิดกรณีแบบว่า ราคาของแพงแล้วเงินก็ยังเฟ้ออีกนะครับเอ้ยไม่เฟ้อเงินก็ยังแข็งตัวอีกนะฮะอาจจะไม่เหมือนคือมันก็ออกเฟ้อกว่าแหละนะครับแต่ว่าราคาของจะแพงกว่าแล้วก็เงินหายากกว่า เออแปลกดีแปลกดีนะครับอ่าอันนี้เซิร์ฟลาบูมนะดูสังเกตคนนะครับคนอย่างเยอะแล้วก็เอาจริงๆนะ อันเนี้ยคือมันน้อยแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้าคนมันจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้คนเขาไป map ใหม่ด้วยนะคนบางคนเข้าไปตั้งร้านแบบใหม่เพราะอย่าลืม ปัจจุบันเกมนี้สามารถที่จะใช้การ search ร้านได้แล้วนะเออดังนั้นไม่ว่าเราจะไปตั้งขายของอยู่ที่ไหนเนี่ย คนก็จะสามารถเทียบราคาได้นะครับแต่เราจะต้องวิ่งไปเทียบเองนะมันจะไม่สามารถแบบเทียบแบบอัตโนมัติได้นะครับก็เลยเป็นกรณีที่อ่าเราเนี่ย search หาของเจอของแต่จะไม่เจอ เรียกว่าไงดีเจอของแต่จะไม่รู้ว่าราคาแต่ละร้านเนี่ยเท่าไหร่ต้องวิ่งไปเทียบกันเอาเองนะครับเออ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะจะเห็นแนวทางแล้วนะว่าแนวทาง ที่ ไปเก็บแร่เนี่ย ผมดูทรงเนี่ยมันน่าจะรวย รวยน่าจะแบบ อันดับรองๆอ่ะเออจริงๆมันจะมีวิธีรวยอีกแบบหนึ่งมากกว่านี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมสลับไปตัวหลักก่อนนะเดี๋ยวภาพตัดไปตัวหลักครับ โอเคก็กลับมาตัวหลักเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆได้หากันนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ออกแนวเอ่อค่อนข้าง end game นิดนึงนะครับ ก็คือการหาของกับบอสนะครับอ่าของกับบอสเนี่ยก็เป็นบอสทั้งใน dungeon นะครับ แล้วก็อ่าอาจจะเป็นบอสที่เป็นบอสตัวม่วงนะครับ หรือว่าบอสตัว Giant ที่อยู่ตามเมืองนะครับ คือเกมเนี่ยมันจะมีบอสที่เราจะเรียกว่าตัว Violet กับ Giant เนาะอ่าซึ่งอ่าถ้าผมเปิดให้ดูเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่าบอส แบบอ่ะถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเราจะเห็นชื่อว่าเขาจะเขียนว่า Giant นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอสนะครับ ชื่อที่เป็นสีแดงนะ ทุกตัวจะมี Giant ของเขานะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยจะมี Violet ซึ่ง Violet เนี่ยมันจะไม่มีข้อมูลโชว์อยู่ใน map นะครับ เราต้องวิ่งไปหาเอง แต่ว่าถ้าเราเห็นมอนที่มันมีพื้นสีม่วงๆ อันนั้นแหละคือบอส Violet นะครับ ซึ่ง เวลาเราไปล่าบอสพวกเนี้ยนอกจากชุดเซตที่มีโอกาสจะได้มากกว่าปกติแล้วนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ อ่าถ้าเป็น map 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 ทะเลเมื่อกี้นี่นะ มันจะ drop นี่ครับ sun sunstone นะครับ sunstone มันจะเป็นอ่าหินที่เอาไว้ตี อาวุธที่เป็นระดับ ultimate นะครับอ่าอย่างนอติลุสผมเนี่ยจะเป็น ultimate นะครับ ซึ่งถ้าอยากจะตีบวกก็ต้องใช้ sunstone นะครับ ซึ่งราคาก็ ปัจจุบันนะเซิร์ฟเมียของผมเนี่ย เดี๋ยวต้อง search หาดูก่อนนะ อันนี้อยู่ map ใหม่ มีคนไหนอยู่ map นี้บ้าง โอ้โห เนี่ยบางปัจจุบันคนจะไปตั้งขายของที่ map ใหม่กันแล้วนะฮะ มันไปตั้ง map ใหม่กันหมดเลยเว้ย เออ อ่ะ เอาตรงนี้ตรงแฟริสมีคนหนึ่งเนี่ย อันนี้คือวิธีการ search นะครับ ไหนๆก็ได้ search แล้วก็ลองใช้ให้ดู ก็คือเมื่อกี้เราคือเลือกร้านเนาะ ซึ่งเราไม่รู้ราคาครับ มันจะบอกแค่ location ว่าเราต้องวิ่งไปที่ตรงไหนนะอย่างตาคนเนี้ยขายนะครับ เนี่ยสองร้อยห้าสิบล้านนะครับ อ่า อันนี้คือคือราคาของเซิร์ฟเมีย ซึ่ง อ่า จากที่ผมไปส่องลาวูฟเนี่ย ลาวูฟจะถูกกว่านะครับ เพราะว่าคนไปล่าเยอะกว่า แล้วก็เงินจะบอกว่าเงินลาวูฟมันก็แข็งตัวกว่านั่นแหละนะ ก็ ลาวูฟเนี่ยก็จะมีราคาสักประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบแถวๆเนี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเมียเนี่ยจะแพงกว่านะครับ อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบนี่ถือว่าถูกนะ ร้านนี้ถือว่าโอเคเลย ของอย่างอื่นก็ราคาก็โอเคอยู่นะ ร้านนี้ก็ถือว่าของไม่แพงมาก นะครับ อ่า ไอ้ sunstone น่ะ มันจะ drop จากบอสนะครับ แล้วก็มีของอีกหลายอย่างครับที่บอกที่ที่ drop จากบอสนะครับ แต่ว่า บอสเนี่ยจริงๆผมจะไม่เอามาพูดอยู่ในคลิปนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ต้องเลเวล จริงๆเลเวลไม่ค่อยสำคัญของเนี่ยสำคัญกว่า คือต้องมีของดีประมาณนึงอ่ะเราถึงจะตีบอสได้แล้วก็อย่าลืมว่า เกมนี้เนี่ยมันจะมีกฎของการ drop ของอยู่ก็คือว่าถ้าเราเลเวลมากกว่ามอน หรือว่าน้อยกว่ามอนมากเกินไปก็คือมากเกินเก้าเลเวลเนี่ยของมันจะไม่ค่อย drop นะครับดังนั้นยิ่งถ้าเราเลเวลใกล้บอสเท่าไหร่ โอกาส drop ของก็จะดีเท่านั้นนะครับ บวกลบไม่เกินสองเวลสามเวลเนี่ยอันนี้กำลังดีนะครับถ้าแบบห้าเวลโดดขึ้นไปจนเกือบถึงเกือบเก้าเวลเนี่ยอันนี้ถือว่าโอกาสก็จะน้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะ drop อยู่เหมือนกัน ซึ่ง ผมเนี่ยไปตีจนท้อครับตีแบบ สองสาม ชั่วโมงซึ่งจริงๆควรจะตีถี่กว่านั้นนะ ยาวนานกว่านั้นสักประมาณ ห้าหก ชั่วโมงอ่ะมันถึงจะ drop เม็ดหนึ่งนะผมไปตี สองสาม ชั่วโมงไม่ drop ครับเออดังนั้นผมส่วนตัวนะผมเป็นคนโชคไม่ค่อยมีด้วยแหละผมก็เลยคิดว่า อย่างผมเนี่ยไปฟาร์มเอาน่าจะดีกว่านะเออไปฟาร์มมอนไปดูดแร่ทุกวันนี้ผมยังดูดแร่หาเงินอยู่เลยนะเออแล้วก็อาจจะขายของ quest ไปพร้อมๆกันพังๆไปนะครับก็วิธีจะหาตังค์ก็จะมีประมาณนี้นะครับจริงๆมันจะมี อ่า dungeon ที่เป็น dungeon ปาร์ตี้อยู่นะครับซึ่ง อันเนี้ยผมไม่ได้เอามาพูดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ค่อย เข้า dungeon แบบปาร์ตี้กับคนอื่นสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยจะพูดถึงเฉพาะการเก็บเลเวลการฟาร์มการล่าบอสแบบคนเดียวนะฮะส่วนใหญ่ เกมเนี่ยมันทำแทบจะได้หมดนะครับเวลาเราทำอะไรคนเดียวนะครับมีลิงแค่ตัวเดียวเนี่ยบินตามเราเรา buff เองเรา heal เองเราก็ไปล่าบอสได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็น ระบบ dungeon เนี่ย ที่ต้องไปตีบอสเนี่ยอาจจะต้องมีทีมดีๆนะครับมีของดีๆเลยอันนั้นเนี่ยโซโล่ไม่ได้นะครับก็เลยไม่เอามาพูดถึงแล้วกันนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการหาเงินของผมนะอ่าผมเชื่อว่า ผมไม่เคยเติมเลย ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ลงทุนกับเกมน้อยแล้วก็เน้นเล่นเอาสนุกอะครับก็คือ อ่าเกมมีอะไรให้ทำก็ทำมีอะไรให้เล่นก็เล่น ผมยังสามารถทำของซึ่ง มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้เออมันก็เล่นแบบไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็สนุกไปกับเกมได้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้เหมือนกันนะครับยิ่งถ้าคนไหนที่แบบอาจจะเติมนิดเติมหน่อยเดือนละพันสองพันเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยยิ่งเล่นสบายเล่นสนุกเลยนะครับก็ใครที่สนใจเกม Flyff Universe นะอันนี้เซิร์ฟแท้นะครับย้ำอีกครั้งบางคนเห็นคนเยอะๆนี่คือว่าเซิร์ฟเถื่อนไม่ใช่นะแล้วก็เมื่อกี้ผมเข้ามันเป็นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยนะมันจะแยกกันระหว่างเซิร์ฟลาวูฟเซิร์ฟเมียนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเซิร์ฟในโซนเอเชียของเรา แต่ว่าผมดันมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เลย เสียดายนิดหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆลองชั่งใจดูนะเซิร์ฟเมียจะเป็นเซิร์ฟรองๆนะครับก็คือคน ก็จะเห็นได้ชัดว่าน้อยกว่าลาวูฟค่อนข้างมากนะครับ ถ้าใครอยากจะค้าขายจริงๆนะครับ ก็แนะนำว่าไปลาวูฟจะดีที่สุดนะครับอ่าแต่ว่าถ้าต้องการความสงบนะ ต้องการแบบอยากจะฟาร์มแร่ก็ฟาร์มได้ คนไม่ค่อยแย่งเยอะก็มาเมียได้นะครับ บอสก็มีให้ล่าโดยที่แบบ มันไม่เหมือนเซิร์ฟลาวูฟอะเพราะผมไปสัมผัสบรรยากาศแล้วลาวูฟคือ โอ้โห ป่าเถื่อน <laughs> คนเยอะนะครับ ดูดแร่นี้ก็มีคนบิน แบบตีสองตีสามก็ยังมีคนบินอยู่อะ ล่าบอสล่าบอสนี่คือเอาตัวไปเฝ้านะฮะ ก็ค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะ ใครชอบบรรยากาศที่แบบไม่ได้อึดอัดมากอิสระหน่อยก็อาจจะเล่นเซิร์ฟลองๆอย่างละอย่างเมียเราก็ได้นะครับ เซิร์ฟเมียก็ เอ่อคนไทยก็มีประมาณนึงแต่ไม่เยอะนะ เรียกว่ามีน้อยมากนะครับ แต่ก็มีคนไทยนะถ้าสนใจเล่นจริงจังผมแนะนำไปลาวูฟดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ GameFi นะครับ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ GameFi เป็นเกมที่ผมเล่นทุกวันนะครับ ดังนั้น แม้ว่าจะไม่ได้ทำวิดีโอออกมานะ แต่ว่าผมก็ทำ quest รายวันทุกวันนะครับ ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะเผื่อผมสะดวกแล้วก็ มีทรัพยากร มีเวลามากพอก็เดี๋ยวเรามาทำวิดีโอมาพูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็สำหรับท่านใดที่ มีไอเดียนะครับ อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็แจ้งเราได้นะขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำให้เราทำวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็วิดีโอนี้ลากันไปก่อนพบกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ